ค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกนะคะกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะวันนี้ก็มาพบกันในเช้าวัน พุธนะคะชั่วโมงที่สามแล้วนะคะก็ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะวันนี้ก็มาเรียนพร้อมกันทุกๆคนเลยเป็นไงคะตอนนี้อากาศเปลี่ยนใช่ไหมคะ ค่ะก็มีนักเรียนหลายคนเลยเป็นไงคะ ไม่สบายเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะรักรักษาสุขภาพด้วยนะคะนักเรียนนะคะก็ฝนตกก็อย่าไปไปตากฝนนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นไข้หวัดก็ต้องเป็นไงคะ อ้าวรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะไปหาหมอคุณหมอนะคะรับประทานยาให้เรียบร้อยนะคะถ้าปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวจะเป็นไงคะ อ่าจะรักษายากนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นนะคะเป็นไงคะเราเรียนกันเรื่อง การ การบวกการบวกก็คือนำไป นำไปรวมกันนั่นเองนะคะผลบวกที่ได้ก็จะ เพิ่มขึ้น นะคะค่ะเดี๋ยวนี้ไป ดูคณิตคิดสนุกกันเลยค่ะ ค่ะ อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ล้อมรอบตัวเลข สองจำนวน ที่มีผลบวกเป็น สิบสอง นะคะ เจ้าปลาน้อยหลายตัวเลยนะคะนักเรียนนะคะ จะมีปลาตัวไหนเอ่ยที่ ที่มีตัวเลขสองจำนวนอ้าวบวกกันแล้วได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่คะสิบสองนักเรียนเขียนมาเฉพาะ ตัวที่ มีผลบวกเป็นสิบสองเท่านั้น นะคะค่ะไหนลองเช็คกันดูก่อนนะคะ เขียนเฉพาะเจ้าปลาตัวที่มีผลบวกเป็นเท่าไหร่เท่านั้น สิบสองตัวที่มีผลบวกไม่ใช่สิบสองต้องเขียนไหมคะ ไม่ต้องอ้าว ใครเข้าใจแล้วตองเข้าใจหรือยังอ้าวเข้าใจนะครับ
เก้าบวกสาม เจ็ดบวกห้า
ชนิดามีอีกไหมคะหมดหรือยัง คะ อ๋อชนิดาบอกว่าไม่มีแล้วอ้าวใครยังมีอีกไหมคะ อ้าวมาดูกันเลยค่ะเจ้าปลาน้อยมีกี่ตัวคะนักเรียน อ่านักเรียนบอกว่ามีสองตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าใช่หรือไม่ใช่นะ มาดูคำเฉลยกันค่ะ มาดูคำเฉลยกันนะคะนักเรียน นักเรียนบอกว่ามี เก้าบวกสามกับ เจ็ดบวกห้าใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันซิว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เอ๊ะ วงกลมล้อมรอบสีชมพูเห็นไหมคะเก้าบวกสามเอาใครตอบเก้าบวกสามอ่าตัวหนึ่งแล้ว ยังไม่หมดใช่ไหมคะนักเรียนบอกมีมีอะไรอีกนักเรียนบอกว่า ถูกต้องไหมคะอ่า สมพงษ์ดีใจใหญ่เลยถูกต้องนะคะเจ็ดบวกห้าอีกตัวหนึ่งหมดหรือยังคะ วายุหมดหรือยังคะ หมดแล้วเหรอคะอ้าวเดี๋ยวมาดูกันสิ อันนี้มาดูปรากฏว่ามีอยู่สองตัวใช่ไหมคะเจ็ดบวกห้ากับเก้าบวกสามใช่ไหมคะเจ้าปลาน้อยสองตัวนี้ อันนี้มาดูตัวอื่นบ้างสิ ใช่ไหมคะ เอาดูอันแรกเลยแปดบวกเก้าเอาใครทราบแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเจ็ดบวกหกล่ะคะ สิบสาม ห้าบวกสิบสองล่ะคะ สิบเจ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าล่ะคะ ยี่สิบ สิบสี่บวกแปดล่ะคะ ยี่สิบสองใช่ไหมกันยาอ้าวยี่สิบสองเกินนะคะบอกว่าต้องมีผลบวกเป็นสิบสองใช่ไหมคะอ่ายี่สิบสองไม่ได้แล้ว สิบสามบวกสี่ค่ะ เท่าไหร่คะ สิบเจ็ดเอาใครถูกสองข้อเลยคะอ้าวเก่งมากตบมือหน่อยนะคะ วันนี้ก็ได้เล่นเกมคณิตคิดสนุกกันไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้มาดูกันต่อ